สวัสดีครับ ผมกฤษดาสารใจนะครับ เจ้าของโรงงานบุญยิ่งเซรามิกโรงงานของเรามีผลิตภัณฑ์นะครับ ก็เป็นพวกกระเบื้องนะตกแต่งสายล้างบล็อกทางเดิน แล้วก็มีกระถางปลูกต้นไม้ งานจัดสวนต่างๆ งานของเรานะครับ ก็เป็นงานปั้นมือเทคนิคแล้วก็จุดเด่นของเราก็คือ เราจะทิ้งลวดลายนะมือเนี่ยบนชิ้นงานของเรา แล้วก็การเล่นเคลือบเราเผานะด้วยอุณหภูมิสูงนะ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็จะเป็นเคลือบไหลที่มีเทคนิคพิเศษ เราใช้เคลือบ สอง ตัว สาม ตัวในการ ชุบลงไปในบนชิ้นงานนะเวลาเผาอุณหภูมิสูง นะเคลือบนั้นก็จะเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมานะทำให้มันมีลวดลายไหลที่สวยงาม เวลาเราไปออกงานบ้านและสวนที่กรุงเทพก็จะมีกลุ่มลูกค้านะที่สนใจนะในงานของเรารวมทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ งานดีไซน์ของเรานะครับเราก็จะมีพวกสัตว์ต่างๆ ซึ่งเราปั้นจากจินตนาการของเราเป็นศิลปะแนวปิกัสโซนะครับก็คืออาจจะไม่มีสัดส่วนที่ชัดเจน แต่เป็นศิลปะบริสุทธิ์ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานนะ Lampang Virtual Trade Show นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะทางโรงงานของเราก็จะจัดคอลเลกชันใหม่ๆ เพื่อจะเข้าร่วมงานนี้ด้วยเรียนเชิญทุกท่านนะครับ